ต่อกันเลยดีกว่านะคะกับช่วงนี้ค่ะต้องบอกว่าแม่ลูกผูกจิตนะคะแม่แพทนะคะกับลูกชายน้องเรสซิ่งล่าสุดมีการแย่งซีนเกิดขึ้นแล้วจะเป็นยังไงไปชมเลยค่ะกับช่วง
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
สนับสนุนโดยยูเรียรีแพร์พลัสมี Gold Standard ช่วยให้ความชุ่มชื้นยาวนาน สี่สิบแปด ชั่วโมงจากยูซริน
งานคู่แม่ลูกต้องยกให้แม่แพทและน้องเรสซิ่งมีความผูกจิตรักกันบ้างตีกันบ้างตามประสาคนมันมันสะค่ะไม่มันได้ไงอะคะอัดคลิปเล่นๆแต่เต้นจริงแย่งซีนกันแบบไม่ต้องเกรงใจใครปาดได้ปาดจ้า
อีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลายชัยภูมิบ้านเดิมที่เกิดกายบ่ได้มาจากจรคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร
สำเนาถูกต้องก๊อปปี้ต้นฉบับมาแลตุ๊บอยู่ใต้ต้นเต้นแบบไม่สนแม่ใครรู้ใครกันไปเลยเล่นเอาแม่แพทไปไม่เป็นได้แต่คิดลูกโดนตัวไหนมาจำเนื้อบทได้แล้วจ้าเข้าจังหวะบทถึกโอ้ยไม่ใช่แค่แม่แพทนะคะเราก็งงเต้นตาเหลือกเลยลูกเอ้ยเล่นใหญ่จริงๆบ้านเนี้ย
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ